สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังต้องการให้เขาคนนั้นกลับมาอยู่ไหมคะ คุณอยากให้แฟนเก่าของคุณ คนรักเก่าของคุณกลับมาสนใจคุณอีกครั้ง คุณจะทำยังไงดี มาดูกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เลิกวิ่งตามเขาก่อนค่ะ เลิกทำให้เขารู้สึกว่าคุณนั้นกำลังวิ่งตามเขากำลังทำทุกอย่างเพื่ออยากอยู่ใกล้เขา อยากได้เขามาครอบครอง แล้วก็คุณไม่ยอมปล่อยเขาไปนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เขากลับมาหาคุณ คุณต้องไม่ทำให้เขารู้สึกว่ายังไงคุณก็ต้องกลับไปหาเขายังไง คุณก็รักเขายังไง คุณก็ต้องอาทำทุกอย่างเพื่อเขา ถ้าคุณยังวิ่งตามเขาอยู่ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับเขามากกว่าตัวคุณเอง คุณไม่มีวันได้เขากลับคืนมาค่ะ เลิกวิ่งตามเขาก่อนค่ะ แล้วข้อต่อไปค่ะ เริ่มเอาตัวเองออกมาค่ะ เริ่มให้ตัวเองนั้นได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ทำให้เขารู้สึกเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วว่า อ้าว คุณเริ่มคิดได้แล้ว คุณเริ่มจะ อ่า ไม่ตามเขาแล้ว คุณไม่ใช่ของตายของเขาอีกต่อไป เขาจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในตัวเองละ เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ใช่ของตาย คุณไม่ใช่คนเดิมที่ฉันจะทำยังไงกับคุณก็ได้ คุณไม่ใช่คนที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คุณจะให้อภัยเขาเสมอ คุณจะให้เขากลับมาเสมอ คุณยินดีอ้าแขนรับเขาเสมอ เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปว่าคุณนั้นเป็นของตาย เขารู้สึกได้ว่าคุณเปลี่ยนไป คุณพร้อมที่จะไปจากเขาเสมอ คุณสามารถไปเจอคนใหม่ๆได้เสมอ ข้อสองก็คือ เริ่มเอาตัวเองออกมาค่ะ เริ่มไม่สนใจเขา สนใจตัวเองมากขึ้น ให้ความใส่ใจตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไง ให้เวลากับตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วข้อที่สามค่ะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาจะสูญเสียคุณไปแล้ว เขาจะทำยังไงคะ เขาจะเริ่มติดต่อคุณมากขึ้น เขาจะเริ่มส่งข้อความหาคุณมากขึ้น หรือว่าอยากใกล้ชิดคุณ อยากเจอคุณมากขึ้น แล้วคุณจะต้องทำยังไง ให้ใจแข็งค่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าคุณอยากคุยกับเขา อยากเจอเขา อยากส่งข้อความหา อยากโทรหาทุกวัน อยากคุยด้วยทุกวัน แต่ให้คุณใจแข็งไว้ค่ะ เพราะเขาเข้ามาหาคุณ เขาเริ่มติดต่อกลับมาหาคุณเพราะอะไรคะ เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเสีย power ไป เขาเสียอำนาจของเขาไป เขาสูญเสียความเป็นตัวเองว่ายังไงฉันก็ได้เธอมาครอบครอง ยังไงเธอก็ไม่มีวันไปจากฉัน เขาจะเริ่มทวงคืนค่ะ เขาจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณสำคัญอีกครั้ง เขาจะใส่ใจคุณอีกครั้ง เขารู้ว่าแค่เขาทำอย่างเงี้ย ทำเล็กๆน้อยๆ แค่โทรหา แค่ส่งข้อความหา เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อน เดี๋ยวคุณก็ยอมกลับมาคุยกับเขา โทรหาเขาทุกวัน ส่งข้อความหาเขาทุกวันเหมือนเดิม หรือว่าเขาอยากโทรหาคุณให้คุณออกไปเจอตอนไหนเมื่อไหร่ คุณก็เป็นเหมือนเดิม อย่าทำอย่างนั้นค่ะ ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกับเขาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องคุย ไม่ควรคุยค่ะ ปล่อยให้ตัวเองนั้นอยู่ไกลเขาอยู่อยู่ไกลเขา มากขึ้น ปล่อยให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่า คุณนั้นไม่ใช่ของตายกับเขาอีกต่อไปค่ะ อย่าทำตัวเองเป็นของตายค่ะ ให้คุณรักษาระยะห่างกับเขามากขึ้นมากขึ้น แล้วถ้าเขาโทรมาใจแข็งค่ะ ไม่ต้องรับไม่ต้องคุย หรือว่าถ้าคุยจริงๆ แค่คุยในเรื่องจำเป็นแล้วตัดบทไปเลยค่ะ ฉันมีธุระต้องไปทำ ฉันต้องทำอย่างนู้น ฉันต้องทำอย่างนี้ อย่ารอเขาให้เขาโทรหาตลอด อย่าให้เขาวางสายก่อน หรือว่าเป็นคนตัดบทที่จะต้องไปทำอะไรก่อนค่ะ ถ้าคุณมีอะไรไปทำอยู่ ถ้าคุณยุ่งอยู่ ไม่ต้องรับสายค่ะ ว่างถึงรับ คุยแค่เรื่องที่จำเป็น เอาตัวเองออกมารักษาระยะห่างมากขึ้น เพราะคนส่วนมากเริ่มจะทำได้ตอนไหนคะ เริ่มรู้สึกว่าโอเค ฉันเริ่มไม่สนใจเขา ฉันสนใจตัวเอง ฉันออกห่างมาแล้ว แต่พอเขากลับมา พอเขาเริ่มใส่ใจคุณ พอเขาเริ่มสนใจคุณ คุณก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้คุณวนอยู่ใน วงจรนี้ตลอดที่คุณรู้สึกว่า ทำไมเขาไม่เลือกฉันสักที ทำไมถึงไม่ได้กลับมาคบกันสักที หรือว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจฉันสักที เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขารู้ไงคะว่าคุณไม่เปลี่ยน เขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ เขารู้ว่ายังไงคุณก็ต้องกลับไปคืนดีกับเขา หรือว่าเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาอยากมาหาคุณ คุณอ้าแขนต้อนรับเขาเสมอ พร้อมให้อภัยเขาเสมอ แล้วคุณไม่มีทางที่จะไปจากเขา นั่นมันทำให้เขามั่นใจว่า ยังไงคุณก็เป็นของเขา อย่าเป็นของตายของใคร อย่ารอใคร แล้วก็อย่าทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่า ยังไงเขาก็ได้คุณ ต้องทำให้เขารู้สึกว่า คุณไปจากเขาได้ทุกเมื่อค่ะ คุณหาคนใหม่ได้ตลอดเวลา คุณรักตัวเองมากขึ้น มันยากค่ะ เพราะการที่เรารักใครสักคนเราก็อยากอยู่กับเขา เราก็อยากคุยกับเขา เราก็อยากอยู่ใกล้เขา แต่ถ้าหากว่าคุณทำส่วนนี้ได้ นั่นมันจะเป็นแรงดึงดูด มันจะทำให้เขาเริ่มสนใจคุณ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เธอเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่คนเดิมที่ฉันรู้จัก เธอเริ่มใช้ชีวิตของเธอแล้วอ่ะ เธอเริ่มไม่สนใจฉันแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเธอมีคนใหม่ที่คุยหรือเปล่า หรือว่า เธอกำลังคบกับใครหรือเปล่า เขาจะเริ่มสนใจ เขาจะเริ่มใส่ใจคุณ เขาจะเริ่มเสียดายคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนใหม่ที่ดี มันก็กลายเป็นสิ่งที่ดีกับคุณเช่นกัน แต่ถ้าเขาสนใจคุณกลับมาดูคุณ กลับมาใส่ใจคุณมากขึ้น คุณก็ได้เขาคนเดิมกลับมาค่ะ แค่คุณเปลี่ยนที่ตัวเองแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าเขาไม่สนใจคุณตีตัวออกห่าง คุณดูแลตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณไม่วิ่งตามเขาอีกต่อไป แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจคุณ เขาก็ไปต่อของเขาไปเรื่อย นั่นก็แสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คู่ควรกับคุณค่ะ เขาไม่ได้รักคุณจริง เขาแค่พร้อมที่จะไปจากคนคนหนึ่งตลอดเวลา เขาพร้อมจะไปจากคนอื่นเหมือนกัน ถ้าเขาไปเจอใคร เขาเบื่อ คนคนนั้นวิ่งตามเขา เขาก็ไปเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าวิ่งตามใคร ถ้าอยากให้ใครสนใจ หยุดวิ่งตามเขาก่อน รักษาระยะห่าง หากเขาโทรมาเพื่อที่อยากคุย อยากได้ power เขาคืน อยากได้ความเป็นเจ้าของของเขาคืน อย่าให้เขาค่ะ อย่ารีบให้เขา อย่าแสดงตัวตนก่อนหน้านี้ที่คุณเคยทำไว้ เปลี่ยนตัวเองค่ะ แล้วเขาจะกลับมาสนใจคุณอีกครั้ง แล้วเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณเปลี่ยนไป เขารู้สึกว่าเขาจะสูญเสียคุณไปจริงๆ ถ้าเขารักคุณจริง ถ้าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาจะกลับมา เขาจะดูแลใส่ใจคุณ เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้าไม่งั้นเขาจะสูญเสียคุณไปแน่นอนค่ะ ค่ะ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่ต้องการสอบถามเพิ่ม แอดไลน์มาได้ที่ description ด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ